ภาพมุมสูงเผยให้เห็นปริมาณน้ำจากลำน้ำสวยลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงที่เอ่อล้นท่วมขังพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะที่บ้านนาเมยตำบลเหล่าต่างคำอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายที่ถูกน้ำท่วมมานานกว่าสัปดาห์แล้วส่งผลทำให้พืชสวนพืชไร่ต้นกล้วยปาล์มแล้วก็สวนยางถูกน้ำท่วมขังส่วนนาข้าวก็เริ่มเน่าตายค่ะข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคายระบุว่าขณะนี้มีพื้นที่ประสบอุทกภัย 8 อำเภอจากทั้งหมด 9 อำเภอโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรเสียหาย 3,000 ไร่นะคะเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาค่ะ ส่วนนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่จังหวัดนครพนมเมื่อต้นอินทรีอายุ 100 ปีและต้นหางนกยูงได้หักโค่นทับรถเก๋งของนางสาวกฤษณาณวันติ๊บชาวจังหวัดขอนแก่นที่ขับรถมาเยี่ยมญาติแล้วก็จอดรถอยู่ใต้ต้นไม้เพื่อคุยโทรศัพท์ซึ่งก็อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนสุนทรวิจิตรโดยขณะเกิดเหตุก็มีพายุฝนฟ้าคะนองพัดกระหน่ำค่ะก่อนที่ต้นไม้นั้นจะหักโค่นล้มลงมา ระหว่างเบาะคนขับรถแล้วก็เบาะผู้โดยสารจนทำให้หลังคารถนั้นยุบกระจกแตกค่ะก่อนที่จะมีพลเมืองดีนั้นมาช่วยคนขับรถนั้นออกมาจากจุดเกิดเหตุได้ ล่าสุดทางเทศบาลเมืองได้นำรถกระเช้าพร้อมกับเลื่อยยนต์เข้ามาตัดกิ่งแล้วก็เคลื่อนย้ายต้นไม้ที่โค่นลงมาเพื่อเคลียร์เส้นทางการจราจรแล้วค่ะ ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นยางิบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้นทางนี้จังหวัดยโสธรมีพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้แก่อำเภอเมืองยโสธรอำเภอป่าติ้วและอำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายนเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนต้องเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำหรือชุมชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาฝนที่จะตกหนักในช่วงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าสถานการณ์ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดนั้นเหลือปริมาณน้ำรวมกันเพียงร้อยละ 39 ของความจุอ่าง โดยอ่างเก็บน้ำลำตะคองเหลือปริมาณน้ำอยู่ที่ร้อยละ 28 ของความจุอ่างเท่านั้นหากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นยางิส่งผลทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ก็จะทำให้มีปริมาณน้ำฝนนั้นไหลลงอ่างเก็บน้ำก็จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ